สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ทองคำเมื่อวานนี้ถือว่าแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างจะแคบนะคะ ปิดตลาดลดลงไปแค่เล็กน้อยนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ ลดลงไป ยี่สิบห้า เซนต์นะคะ ส่วนโลหะเงินปิดที่ สิบเก้าจุดเก้าหก ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา สิบ เซนต์นะคะ แกว่งตัวแคบไม่ว่าจะเป็นทองแล้วก็โลหะเงิน เมื่อวานนี้ช่วงเช้า จีนประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาหลายตัวทีเดียวนะคะ แต่ว่าที่ตลาดให้ความสนใจ ก็เป็น จี ดี พี ไตรมาสสองของจีน ปรากฏว่าออกมานะคะ เอ่อ ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ขยายตัว เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งอาจจะเห็นตัวเลขที่ชะลอตัวลงนะคะ เพราะไตรมาสหนึ่ง จี ดี พี ของจีนขยายตัวถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ตรงนี้ต้องบอกว่าก็อาจจะมองว่าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงนะคะ โดยเฉพาะในครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะ ถ้าเกิด ทางการจีนอาจจะไม่ได้มีการออกมาตรการอะไรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนถ่ายผู้นำ ซึ่งผู้นำคนใหม่ก็จะเน้นเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจมากกว่าที่จะเน้นการขยายตัวนะคะ แต่เขามองการขยายตัวทางเศรษฐกิจแบบยั่งยืนนะคะ คืออย่างน้อยก็โตได้ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัว ส่วนตัวเลขอื่นๆนะคะ ก็ต้องบอกว่า ขยายตัวในอัตราที่ชะลอตัวลงนะคะ ในส่วนของการลงทุนในสินทรัพย์ถาวร การผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะ ก็ถือว่าต่ำกว่าที่คาดการเล็กน้อย แล้วก็ต่ำกว่าเดือนพฤษภาคมเล็กน้อย แต่ว่าจะมีที่โดดเด่นน่าจะเป็นในส่วนของตัวยอดค้าปลีกนะคะ ยอดค้าปลีกนี้ก็อาจจะ เพิ่มขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนนะคะ ก็เราก็ เทียบกับเดือนก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่ายอดค้าปลีกก็ยังคง ค่อนข้างจะดีอยู่ แต่ว่าจะเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจของจีนที่ประกาศออกมาก็อาจจะ มีผลกับราคาทองคำไม่มากนักนะคะ เมื่อวานนี้ เพราะว่าถึงแม้ว่าจีนจะเป็นประเทศที่ บริโภคทองคำรายใหญ่อันดับสองของโลกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้ความสนใจกับนโยบายการเงินของเฟดมากกว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ ของ ว่าจะออกมาในแนวที่ดีขึ้นหรือว่าแย่กว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ซึ่ง สำคัญก็จะเป็นคืนวันพุธนะคะ ประธานเฟดก็จะมีการแถลงนโยบายการเงินรอบครึ่งปีต่อสภาคองเกรสนะคะ แล้วก็ตรงนี้คงต้องดูนะคะว่าจะออกมาพูดในแนว ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่านะคะคือวันพุธที่เป็นการแถลงในที่ประชุมสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาตินะคะบอกว่านโยบายการเงินยังจำเป็นที่จะต้องใช้แบบผ่อนคลายต่อไปนะคะเพราะว่าอัตราการว่างงานยังสูงอยู่อัตราเงินเฟ้อก็ยังต่ำกว่าเป้าหมายนะคะออกมาในแนวเดิมก็คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยหนุนสำหรับราคาทองคำได้นะคะแต่อาจจะไม่มากนักนะคะ ในส่วนของราคาทองคำนะคะยังมองว่าอาจจะติดแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะแต่ผ่านขึ้นไม่ได้ก็จะเห็นแนวต้านถัดไป หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ส่วน แนวรับนะคะก็คงให้ไว้อยู่จุดเดิมนะคะว่าประมาณตรง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้นะคะก็คงเป็นจุดที่ราคาทองคำสามารถดิดตัวกลับในระยะสั้นได้นะคะ ส่วนต้องบอกว่าคืนที่ผ่านมานะคะก็อาจจะมีตัวเลขของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมาก็คือยอดค้าปลีกนะคะตรงนี้ออกมา ต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะคะขยายตัว ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะจากที่ตลาดประเมินว่าจะขยายตัว ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ช่วยหนุนราคาทองคำเมื่อคืนนี้ได้บ้างนะคะหลังจากที่มีแรงเทขายทำกำไรออกมา ส่วนการลงทุนใน Gold Future นะคะก็ แนะนำเหมือนเดิมเลยอ่อนตัวลงมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะเข้าเปิดสาซื้อเก็งกำไรจุด cut loss หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ส่วน Silver Future แนวรับ สิบเก้าดอลลาร์หกสิบเซนต์นะคะเปิดสาซื้อได้จุด cut loss ฝั่งซื้อ สิบเก้าดอลลาร์ยี่สิบเซนต์นะคะส่วนเซ็ตห้าสิบ Index Future เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดในแดนบวกนะคะแต่ว่าในที่สุดก็มีแรงเทขายออกมาทำให้ ก็ปิดในแดนลบนะคะสำหรับเซ็ตห้าสิบแล้วก็เซ็ตห้าสิบ Index Future ก็จะเห็นว่ามีแรงเทขายในหุ้นขนาดใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มปิโตรเคมีแล้วก็มีกลุ่มพลังงานออกมาด้วยนะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันกับตลาดหุ้นนะคะนักลงทุนสถาบันช่วงนี้กลับมาขายนะคะ เมื่อวานนี้ก็ยังขายสุทธิออกมาเยอะทีเดียวนะคะ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทแต่ว่า ต่างชาติกลับเป็นกลุ่มที่ยังซื้อสุทธิต่อเนื่องนะคะเป็นวันที่สี่แต่เมื่อวานไม่ค่อยเยอะมากนะคะแค่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทก็เลยอาจจะไม่ได้ช่วย พยุงตลาดหุ้นไทยเท่าไหร่นะคะ สำหรับเซ็ตห้าสิบ Index Future นะคะเดือนกันยายนก็มีการปรับตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้าน เก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพัน จุดนะคะแต่ในที่สุดก็โดนแรงเทขายออกมานะคะวัน ใครมีอยู่แล้วก็เกิดในส่วนของฟิวเจอร์ปรับตัวขึ้นไปใกล้แนวต้านตรงนี้คงต้องปิดสาซื้อนะคะพันจุดเนี่ยอาจจะผ่านขึ้นไปค่อนข้างจะยากพอสมควรนะคะ ส่วนแนวรับสำหรับการเปิดซื้อเก็งกำไรยังให้ไว้ เก้าร้อยหกสิบห้าถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะจุดการร้อย ฝั่งซื้อ เก้าร้อยหกสิบ จุดนะคะสัปดาห์นี้คงต้องจับตาผลประกอบการไตรมาสสองของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะที่จะทยอยประกาศออกมาซึ่งแบงก์เล็กๆก็จะทยอยประกาศออกมาก่อนนะคะแล้วก็กลางสัปดาห์ก็จะเป็นแบงก์ใหญ่นะคะโดยส่วนใหญ่ต้องบอกว่าน่าจะออกมาค่อนข้างจะดีนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ